สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้ก็จะเอาแนวทางของรัฐบาลไทยนะคะ ของวันที่ 1 เดือนกรกฎาคมมาลงให้เนาะ ค่ะ แต่ก่อนอื่นเราก็มาชมสถิตินะคะ ที่อาจารย์ลงแนวทางของงวดที่แล้วให้นะคะ อาจารย์จะไม่เปิดคลิปวิดีโอนะคะ ก็ แนวทางรัฐบาลไทยมันก็จะไม่ได้ยาวเหมือนกับ แนวทางของฮานอยเนาะ ค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ งวดที่แล้วนะคะที่อาจารย์ให้เด่นไปก็คือ 1 แล้วก็ 2 แล้วก็ 4 นะคะ แล้วผลที่เขาออกนะคะก็คือ 39206 นะคะ ของเราก็เข้าเด่น 2 เนาะ ค่ะ แล้วก็มีตัวจับ 2992 นะคะโอเคค่ะ งั้นเราก็ไปดูนะคะของงวดนี้นะ แต่อาจารย์มีอะไรพิเศษให้ด้วยนะคะ ก็เป็นช่วงทดลองเนาะ ก็อยากจะทดลองดูนะคะเดี๋ยวเราก็ไปชมเลยค่ะ ค่ะ ที่อาจารย์บอกว่ามีพิเศษนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมท้ายๆคลิปเนาะ เดี๋ยวเรา มาดู2ตัวก่อนนะคะ ที่ว่าอาจารย์จะลงให้ ที่ว่าบอกว่าเป็นพิเศษ นิดหน่อยก็คือว่าอาจารย์จะลง3ตัวให้นะคะ แต่ว่ามันเป็นช่วงทดลองเนาะทดลอง3ตัวของอาจารย์นะคะ เพราะว่างวดที่แล้วเนี่ยที่อาจารย์ลง แนวทางไปก่อนที่ว่าจะ ลงคลิปนะคะ ก็อาจารย์ ได้ทำบนสมุดของอาจารย์เนาะแล้วทีนี้คิดแนวทางออกมานะคะ แล้วก็ คิดแนวทาง3ตัวจับ3ตัวคือออกมาตรงเลยนะคะ ก็ ทีนี้ก็เลยว่าอ่ะลองดูซิงวดนี้จะเข้าไหมนะคะ ก็ จะลองลงให้นะคะ เพราะว่าอาจารย์ก็ไม่รู้หรอกนะคะว่าเขาจะเข้าหรือเปล่านะคะ แต่ว่าอาจารย์ก็จับมาจากที่2ตัวนี้แหละค่ะ โอเคเนาะงั้นเราก็ไปดูเลข2ตัวก่อนนะคะ ที่ของงวดนี้วันที่1กรกฎาคมนะคะ ค่ะ งวดนี้นะคะวันที่1กรกฎาคมอาจารย์ได้เด่นนะคะ ก็คือ1แล้วก็3แล้วก็4นะคะ แคปไว้นะคะแล้วก็ ตัวเด่นตามนี้นะคะ ตัวจับตามนี้เนาะก็ลองให้ทุกคนไปพิจารณาดูนะคะ ถ้าเกิดว่าไปตรงกับอาจารย์ท่านไหนนะคะ ก็ลองเอาเลขของอาจารย์ แล้วก็เอาเลขตัวเด่นตัวจับนะคะ ไปเปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นดูเนาะนะคะ อันนี้อาจารย์ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ โอเคค่ะ งั้นเราก็ไปดูที่ว่าอาจารย์จะให้พิเศษก็คือ3ตัวนะคะ ก็เป็นช่วงทดลองเนาะ ยังไม่ต้องลองก็ได้นะคะ เพราะว่าอาจารย์ก็อยากจะทดสอบนะคะ เพราะว่า จากที่3ตัวอาจารย์เห็นเมื่องวดที่แล้ว แล้วก็งวดนี้จะเข้าไหม แค่นั้นแหละค่ะ ก็เราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ อันนี้ก็คือเลขแนวทางของรัฐบาลคือทดลอง 3 ตัวของอาจารย์นะคะ ก็ 2 ตัวเมื่อกี้นะคะ ก็อาจารย์ก็ ให้ดูไปแล้วเนาะนะคะ อันนี้ก็คือ 3 ตัวนะคะ อันนี้อาจารย์วินให้แล้วนะคะ วินให้แล้วเนาะ ก็ตามนี้เลยค่ะ ก็อยากให้ทุกคนลองดูแล้วก็ ทดลองไปกับอาจารย์นะคะ ก็คือดูเฉยๆนะคะ ก็ ไม่ต้องเชื่ออาจารย์ก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าไปตรงกับอาจารย์ท่านไหนนะคะ ก็ลองพิจารณาดูเนาะ นะคะ ที่ว่าอาจารย์ท่านอื่นที่แม่นๆ ก็ลองพิจารณาดู โอเคค่ะนะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ละค่ะ ที่ว่าอาจารย์ ลงให้ในงวดนี้เนาะ นะคะ ก็ อาจารย์ก็ขอให้เลขของอาจารย์ที่ลงให้ก็ขอให้มันเข้าเนาะนะคะ งวดนี้ก็ ให้เข้าติดกันแบบนี้นะคะ ก็เข้ามาแล้ว2งวดติดกันเนาะ ก็อยากให้งวดนี้ก็คือเข้าอีกนะคะ ก็เรามารอลุ้นกันนะคะ โอเคค่ะอาจารย์ขอฝากช่องทางนะคะของอาจารย์นะคะ คืออาจารย์เมย์ UK บ้านฟ้านะคะ อันนี้ก็คือช่องสำรองของอาจารย์นะคะ และช่องต่อต่อก็คืออาจารย์เมย์ UK นะคะ ไม่ใช่ค่ะMAY นะคะ ขีดตรงกลางนะคะ แล้วก็ UK เนาะ นะคะ แล้วก็บ้านแดงของอาจารย์ก็ อาจารย์จะแปะลิงก์ไว้ตรงที่หน้าโปรไฟล์ทุกๆช่องทางนะคะ ก็ทุกคนสามารถกดเข้าไปดูแนวทางที่อาจารย์เคยลงให้ก็ได้นะคะ แล้วก็อย่าเลื่อนผ่านเด้อนะคะ ก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามอาจารย์ไปอย่างนี้นานๆนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยเนาะ ค่ะ ไงก็งวดนี้นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีเฮงๆปังๆกันทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ